พ่อบ้านราชาปีศาจเจ็ดห้าสี่ ค่ายกลเร้นลมหายใจ พวกเจ้าจงอยู่ที่นี่และอย่าขยับไปไหน ข้าจะกลับสำนักไปหาคนมาช่วย เอ๋ พ่อบ้านจั่ว เอ่อ เจ้าสำนักไม่มีวันยอมเปิดศึกกับสำนักซวนเทียนแน่เลย เขาจะยอมหรือไม่นั้นไม่สำคัญ ข้าจะดึงคนของเราออกมาเอง คุณหลาง ฝากพวกนางให้เจ้าช่วยดูแลด้วย วางใจเถอะ พ่อบ้านจั่ว คุณหลางยินดีรับหน้าที่นี้เอง หยุดก่อน ใครกันนั่น เอ๊ะ อ้าว ที่แท้ก็เป็นพ่อบ้านจั่วที่กลับมาขออภัยด้วยที่เมื่อครู่ศิษย์เสียมารยาท ไม่เป็นไร ฮะ แน่นอน เอ่อ ถ้ามันไม่ใช่เพราะท่านพ่อบ้านพวกเราห้องศิษย์รับใช้ก็ เอ่อ คงยังอยู่ในกับชีวิตที่ย่ำแย่ยิ่งกว่าหมู ไม่มีวันเห็นแสง ไม่มีวันได้เลื่อนระดับ แต่ตอนนี้กลับต่างออกไปถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเข้าห้องศิษย์รับใช้ชั้นยอดแต่อย่างน้อยก็ยังมีความหวัง คาดว่าปีหน้าข้าคงเข้าได้ ฮ่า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  เช่นนั้นก็ดี แต่คนแบบเจ้าที่คิดเช่นนี้ยังมีอีกอีกกี่คน เอ๊ะ ท่านพ่อบ้าน มีพระคุณยิ่งต่อพวกเรา พี่น้องห้องศิษย์รับใช้ต่างสำนึกบุญคุณ คาดว่าทั้งสำนักมีศิษย์กับ เอ่ออาวุโสกว่าครึ่งที่รู้คุณในสิ่งที่ท่านทำให้สำนักน่ะ แล้วส่วนน้อยที่เหลือเล่า เออ ก็คงเป็นพวกคนใกล้ชิดของผู้อาวุโสฝ่ายศิษย์ชั้นใน ฝ่ายนั้นเกลียดท่านจนแทบบ้าเชียวล่ะ ฮ่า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  ถ้าเช่นนั้น หากข้าไปขอให้ช่วย จะมีสักกี่คนที่จะยอมช่วยข้า ฮะ เอ๊ะ ท่านพ่อบ้านกล่าวเช่นนี้ ช่างห่างเหินนัก เอ่อ เชิญสั่งมาเถิด ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟข้าก็ไม่ปฏิเสธ ดีมาก ถ้าอย่างนั้น เจ้าสำนักอยู่หรือไม่ เออ ท่านคงทราบดีว่าช่วงนี้เจ้าสำนักนั้นยุ่ง เอ่อ ยิ่งยุ่งยุ่งมากๆ ไม่ได้อยู่ในสำนักเลย เออ ตั้งแต่ท่านเฉิดฉายในการประลองมังกรคู่หลาย เอ่อ จักรวรรดิเริ่มต้องการให้เราย้ายเข้าไปสร้างรากฐาน สองสามวันนี้เจ้าสำนักปลื้มปริ่มออกไปเจรจากับราชวงศ์ต่างๆ เรื่องการสร้างรากฐานแล้ว ก็คงพูดได้ว่าตอนนี้เจ้าสำนักไม่อยู่ใช่หรือไม่ เอ๊ะ ใครกันที่ไปเคาะระฆังเรียกอาวุโสและผู้เลื่อมใสมาหารือพร่ำเพรื่ออีกแล้ว การประลองมังกรคู่เพิ่งจบและพักได้สองวันเรียกประชุมประชุมทั้งสำนักด้วยเรื่องใหญ่อันใดอีก เจ้าโง่หรือไง ตอนนี้เจ้าสำนักไม่อยู่ ทั้งสำนักก็มีแต่ผู้เลื่อมใสสูงสุดเท่านั้นที่มีสิทธิ์นี้ แต่ผู้เลื่อมใสสูงสุด เฮ้ยโดยมากๆอยู่สันโดษไม่เคยเคาะระฆังเช่นนี้ทว่าก็ยังอีกคนที่ชอบละเมิดอำนาจ เอ๊ะ เจ้าหมายถึง ท่านผู้เลื่อมใสสือ ลาวิเซีย เจ้าพวกนั้นติดต่อมาหมดแล้วเหรอ เกิดเรื่อง พวกมันกำลังหนีไปหมดแล้ว จะมีเรื่องอะไรให้เกิดได้อีกเล่า ในโลกนี้ยังมีคนที่เห็นชื่อเสียงลาภยศเป็นดั่งมูลค่าจริงๆสินะ ทำงานเสร็จเบ็ดเตล็ดสะบัดแขนเสื้อจากไปโดยไม่สนใจความสำเร็จและชื่อเสียงนะ จั่วฟานเอ๋ยจั่วฟาน เจ้าสูงส่งถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ทำงานเสร็จแล้วจากไปไม่สนอนาคตอันรุ่งโรจน์เลย หรือว่าเจ้ามองเห็นภัยของที่แห่งนี้ สุภาพบุรุษย่อมไม่ยืนใต้กำแพงที่ใกล้พัง วีรบุรุษเริ่มเกษียณตัวเองแล้วเหรอ แก้ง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 เจ้าเด็กซีอูเย่ไม่อยู่นอกจากข้ายังมีใครกล้าเคาะระฆังยักษ์ในห้องโถงประตูชั้นในอีกเหรอ ไปดูกันเถอะเผื่อแผนการของเราจะยังไม่ล่มทั้งหมด ผู้อาวุโสและผู้เลื่อมใสทั้งสำนักโมเชอร์มากันเกือบครบแล้วสินะ เอ๊ะพ่อบ้านจัวท่านหมายความว่าอย่างไรอะระฆังยักษ์ของฝ่ายประตูชั้นในเนี่ยเดิมทีมีเพียงเจ้าสำนักกับผู้เลื่อมใสสูงสุดเท่านั้นที่ตีได้นะ แม้ระยะหลังจะมีคนละเมิดอำนาจอยู่บ้าง เออแต่ท่านก็ยังเป็นเพียงศิษย์และเราก็ยังมีเรื่อง เออก็ให้ต้องจัดการเหตุใดต้องก่อเสียงเออกระเลิกเช่นนี้ล่ะ <laughs> ท่านผู้เลื่อมใสไปเมื่อครู่นี้หมายความว่าอย่างไรใครกันที่ละเมิดอำนาจกันนะผู้เลื่อมใสสูงสุดโดยมากลึกลับเฮ้ยเห็นหัวไม่เห็นหางเรื่องในสำนักจึงแทบไม่ข้องเกี่ยวต่อมาท่านผู้เลื่อมใสสือจึงออกมาจัดการจนเรียบร้อย เขาเคาะระฆังประชุมฝ่ายประตูชั้นในแล้วอย่างไรเหตุใดจึงเรียกละเมิดอำนาจกันเล่า <laughs> นั่นยังไม่เรียกละเมิดกันเหรอไม่อยู่ในตำแหน่งยังคิดจะรายงานเจ้าเข้าใจหรือไม่ คิดการงานอะไรต่างๆนะข้ามีสิ่งนี้ เช่นนี้เรียกละเมิดอำนาจหรือไม่ คำนับท่านเจ้าสำนัก ตามคำสั่งจากเจ้าสำนักผู้อาวุโสและผู้เลื่อมใสสำนักโมเชอร์ทั้งหมดจงฟังคำสั่ง นับตั้งแต่บัดนี้ผู้อาวุโสและผู้เลื่อมใสทุกคนต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของข้าห้ามฝ่าฝืน ทั้งสำนักตั้งแต่ผู้เลื่อมใสศิษย์อาวุโสจนออกเดินทาง ตามข้ายกทัพไปยังสำนักสวนเทียนด้วยตนเอง เอ๊ะอะไรนะ <laughs> เจ้าฟานในที่สุดเจ้าก็กลับมาแถมยังก่อเรื่องใหญ่เช่นนี้ยอดเยี่ยมนัก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ให้ข้าช่วยเหลือเจ้าอีกสักแรงหนึ่งเถอะ จบแล้วนะครับสำหรับตอน เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ